ไม่รู้ว่าชาติก่อนนี่ ไม่ทำอะไรให้มันไอ้เสียจาง ใส่เอาขี้ไปปาบ้านมันแน่ๆ โอ้ยเวรเอ้ย ชีวิตกำลังดี มาทำให้เราฝันสลาย เอาไงต่อดีวะกูเนี่ย เหรอ ไอ้กบอะ ว่าไง นี่มึงจะโทรมาเยาะเย้ยกูเหรอ ฮะ มีอะไร มึงล้อเล่นกับกูเหรอวะฮะ คนอารมณ์ไม่ดีอยู่ด้วย จริงเหรอ งานอะไรวะ เอาแล้วแล้วไปทางไหนอะ ทางขวาเหรอ กี่ก้าวอะสองก้าวเหรอ หนึ่งสอง แล้วแล้วไปไงต่อ ฮะทางซ้ายสาม หนึ่ง สอง สาม แล้วยังไงข้างหน้าขวาสอง หนึ่ง สองซ้ายสามสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าอ้าหนึ่งอ้าสองเฮ้ยสามสี่เฮ้ยบ้านี่มึงล้อเล่นอะไรกูเนี่ยให้ครบ สนุกมึงมากใช่ไหมเนี่ยฮะ อ๋อ หันหลังกลับเหรอ แล้วเดินเข้าไปข้างใน โถ่ไอ้ควาย มึงให้กูกลับเข้าไปที่เก่าใช่ไหมเนี่ย มึงยังไงกันวะเนี่ยฮะ เออมึงก็บอกสิให้กลับเข้าไปในบริษัทไอ้บ้าเออแค่นี้แหละ อะไรของมันวะ อะไรกันนะเสียฮะเล่นตลกอะไรกับผมเนี่ยเดี๋ยวไล่ออกเดี๋ยวเรียกกลับมาเดี๋ยวเรียกกลับมาเดี๋ยวไล่ออกมันอะไรกันเสีย
ฉันจะถามแกว่าแกอยากได้เงินใช้หรือเปล่า
เอา ก็อยากได้เลยครับเสียเงินใครก็อยากได้
เออ ฉันมีงานให้แกทำชิ้นหนึ่ง ถ้าเกิดว่างานนี้แกทำสำเร็จแล้วก็ ฉันจะให้เงินก้อนโตแก แล้วก็จะเลื่อนตำแหน่งให้ด้วยนะ
นี่ เสียพูดจริงป่ะครับเนี่ย
จริงสิวะ เห็นเสียเป็นคนโกหกหรือไง ดูแค่ขนาดนี้มันจะโกหกคุณได้ยังไง
เออ
ขอโทษครับเสีย
นี่ นี่คือรูถ่าย
หืม
รูปไทยไม่ใช่รู
เออคือรูปถ่าย ผู้หญิงคนที่แกต้องไปเก็บ นางคนนี้ร้ายมาก สืบทราบมาว่าอยู่หน่วย เอช ไอ วี
เสียครับ เอช ไอ วี นี่คือโรคเอดส์ครับ
หน่วยอะไรวะ
นี่ครับ เอช วี ไอ
อ๋อ อยู่หน่วย เอช วี ไอ
ครับ
เอส วี ไอ เอ่อเสียครับไอ้หน่วย เอส วี ไอ นี่มันเป็นหน่วยเดียวกับพวกที่ ทำความสะอาดหรือเปล่าครับ
หัวเราะอะไรวะ
ไอ้เต๋าเสียแล้วการให้แกไปฆ่าผู้หญิงที่อยู่ในรูปนี้เว้ย
ให้ผมไปฆ่าคนเหรอครับเสีย
ใช่ แกไปจัดการเก็บผู้หญิงที่อยู่ในรูปนี้ซะ ถ้าแกทำงานสำเร็จแล้วก็ ฉันจ่ายไม่อั้น
ก็ได้ครับ แต่ผมมีข้อแม้นิดนึงนะครับเสีย
ข้อแม้อะไรอยู่วะ
ผมขอเบิกมัดจำก่อน แปดพัน แล้วถ้าเกิดว่าตำรวจเนี่ยเขาสืบทราบว่าผมเป็นคนทำแล้วก็ แล้วเขาจะมาจับผมเนี่ย ผมขอให้เสียเนี่ย ส่งไอ้กบไปติดคุกแทนผมได้ไหมครับ
อุ้ยอย่าส่งเข้าไปนะเสีย
ทำไม
เขายังระบมอยู่เลย
อ๋อระบมรอยสักนี่เหรอ
ระบมตูดเนี่ย
โอเคไหมครับเสีย
เออ อย่างนี้ข้าชอบเว้ย ไอ้พวกเงื่อนไขเยอะๆเนี่ย มันถูกใจข้าดี มันไม่ได้ยอมอะไรง่ายๆ เฮ้ยมันคล้ายๆกับพวกแกนนำอะไรสักอย่างเนี่ย เออแต่อย่าไปพูดถึงมันเลย เดี๋ยวมันจะมาเผาตึกกูเข้า เฮ้ย โทนี่ เอาอาวุธให้มันดูดิ
ครับเสีย
อืม
เอ็งเป็นอะไรวะ
อืม
ไอ้เถา นี่จะหมดขังเส้งอยู่แล้วมึงยังไม่พอใช้อีกเหรอ
ไม่ใช่ไม่พอใจ คือไม่ไหว
เป็นอะไร
คือผมปวดทุกขี้ครับ อั้นขี้มาสิบห้าวันแล้วอะ
โอ้โห
ปวดท้องขี้ไป
แล้วก็ไม่บอกเอานี่ไป
อะไรเนี่ย
ยาถ่าย
มึงพกยาถ่ายด้วยเหรอ
อยู่ข้างในก็ใช้เป็นประจำแหละ
ได้ครับเสีย
โอ้ย
เสมอเนื้อแล้วครับเสีย
รีบรีบรีบไปรีบไป
ครับ โอ้
ไอ้ก่อนที่มันจะหยิบปืนไปเข้าส้วมก่อนไหม
ครับได้ครับเสีย
เหม็นกลุ่มกล้ำไปหมดเลยโอ้ยอย่ามาเบ่งตรงนี้
ลากยาวนิดครับเสีย
โอ้ย
คาดไหมแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ย ไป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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเราขนใหม่ครับเสีย
เออเออ โอ้ย ไอ้เต๋าเอ้ยเอาของเดือนไหนออกมาเนี่ยกิน อย่างกับหมาตาย